สวัสดีค่ะ มาแต่เช้ามืดเลยวันนี้ กระโดดเชือก เบิร์นไขมันกันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาวิ่งกัน ให้สว่างก่อน ตอนนี้มากระโดดเชือกด้วยแสงเลเซอร์ตอนมืดๆ นี่ก็มาใช้เชือก ระดับสั้นกว่าเดิม เมื่อกี้เชือกยาว ก็จะปรับระดับไม่ค่อยได้ โดดมาตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้โหฟาดเจ็บ วันนี้ cardio ก่อน ที่จะเล่น weight พอ weight มาตัวก็จะตันขึ้นกว่าเดิม แต่ว่า มันก็ firm กระชับกว่าที่เรา ไม่ออกกำลังกายนะ ได้สองสิบสามสิบ รองเท้าไม่เป็นใจด้วย บวกกับเหนื่อยด้วย ต้องโดดไปพักไป แต่ก่อนนี่โดดได้ยาวๆสองร้อยครั้ง หลังมาเป็นโควิดมาเนี่ย โดดไม่ได้ยาวโดดสั้น แค่ห้าสิบนี่ก็หอบแหกๆแล้ว เดี๋ยวเรามากลิ้งกันต่อค่ะ